แมท ภีรนีย์ดีใจได้กราบพระสงฆ์สายปฏิบัติ เป็นนางเอกสาวสวยที่ช่วงหลังมานี้เธอมักจะเดินทางไปทำบุญสำหรับสาวแมท ภีรนีย์ที่เธอได้มีโอกาสไปอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ใส่บาตรพระอาจารย์ชยสาโร ทั้งยังมีโอกาสได้กราบพระอาจารย์สิริปัญโย พระสงฆ์สายปฏิบัติที่ไม่ใช่จะได้เข้ากราบง่ายๆด้วย ล่าสุดแมทยังได้ออกมาเผยว่า ขอติดตามพี่ก้อยเข้าถวายภัตตาหารเนื่องจากท่านเม้งจะอยู่ปากช่องเป็นวันสุดท้าย ท่านเม้งที่เมตตาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบญาติโยมทุกครั้งที่รอใส่บาตรท่าน ท่านเม้งอยู่ในภาพที่สองขวามือถัดจากท่านสิริปัญโยค่ะ เรื่องเล่าและรูปถ่ายที่ขอลงเก็บไว้เป็นสิริมงคลชีวิต ระหว่างนั่งรอเวลาพี่ก้อยก็ให้ถือพวงมาลัยดอกไม้ไว้ เพื่อมีโอกาสกราบไหว้ท่านชยสาโรทันใดนั้น ท่านชยสาโรเอ่ยขึ้นบอก ให้นำดอกไม้มาถวายบนแคร่ แมทนี้ดีใจมาก ปนประมาเสียมารยาทหันไปหาพี่ก้อย รีบยื่นดอกไม้คืนเพื่อให้พี่ก้อยเป็นคนถวาย พี่ก้อยบอกว่าไม่เป็นไรขึ้นไปเลย ท่านเมตตาแล้ว เมื่อแมทถวายเสร็จ ท่านเรียกพี่ก้อยว่า อ้าวโยมก้อยถ่ายรูปไว้ ด้วยความที่พี่ก้อยใส่บาตรท่านทุกวันมาตลอดสิบปี แมทจึงได้อานิสงส์ความเมตตากรุณาจากท่านชยสาโร เพราะท่านทราบดีว่าพี่ก้อยชอบถ่ายรูป ถ่ายเพื่อเก็บเป็นที่ระลึก ไม่ใช่ถ่ายเพื่ออวดโอ้ แต่ถึงถ่ายเพื่ออวดโอ้ แมทก็เห็นว่าเป็นภาพที่สมควรที่ดี อวดได้ ที่เป็นมงคลปลื้มปริ่มกว่านั้นคือการได้กราบท่านศิริปัญโย พระสงฆ์สายปฏิบัติที่ไม่ใช่จะเข้ากราบได้ง่ายๆ ลองศึกษาประวัติท่านทั้งสองดูนะคะ เป็นบุญของแมทนักหนา ขออนุโมทนาแด่พี่ก้อย บิดามารดาและผู้เป็นที่รักในชีวิตของข้าพเจ้า สาธุ